สวัสดีจ้าพี่น้อง มาละมาละเก็บมาตาสวนจ้า ที่ไก่สื่ออันซ่องมาให้แม่ปลูก ออกหมากแล้วพี่น้องเนี่ย หมากมะละ นี่ดอกนี่ยอดมันไก่เอามาแกงใส่อัน เก็บมาแกงใส่เห็ด แล้วก็มีผักอีตูแมงลัก นี่ทีเด็ด ลูกหม่อนแซ่บๆเขาเอิ้นเอียง เก็บมากิน หวานหวาน